สบายดีเบิดสุผู้สุคนเด้อจ้า วันนี้น้องต้อยสิมากินข้าวเช้าเด้อจ้า อันนี้ก็เป็นตัวต่อเนาะ ต่ออันเคยไปเอา อันนี้ก็สิเป็นแจ่วเพี้ยเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็สิเป็นซี้นที่น้องต้อยลวกเนาะ นี่ก็สิเป็นน้ำลวกซี้นเด้อพี่น้องเด้อ มาเฮ็ดน้ำสูตรเนาะ
สบายดี มากินอันนั้นนำแม่เฒ่าลีเด้อ กินข้าวเช้าได้ มากินอัน
ลวก
ลวกซี้น จุ่มซี้น ได้แซ่บ แซ่บ แล้วมีแจ่วเพี้ย มี
น้ำต้ม
น้ำต้ม แล้วก็มีแมง
ตัวต่อ ต่อหนึ่งนะพี่น้อง
ตัวหนึ่ง สบายดีพี่น้อง
แจ่วเพี้ย
ข้าวเช้าเด้อ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อจ้า มากินข้าวเช้านำน้องต้อยกับแม่เฒ่าลีเด้อ กับเบิดทุกคนเด้อ ครอบครัว FC ทุกคนเด้อจ้า มื้อนี้เมนูแซ่บ ลวกซี้น แล้วก็มีน้ำต้ม แล้วก็มีตัวต่อ ตัวต่อนี่มันน้อยโพด ใส่น้องต้อยเฮ็ดอันนั้นกิน ก้อย
แซ่บ
แซ่บบ่ รีบยากเพิ่นว่า ให้กิน แซ่บอีหลีพี่น้อง ตำเจียวเพี้ยแซ่บ ซี้นนี่ก็เป็นแม่ๆ ซื้อให้เด้อ ได้กินแบบแลงกินง่ายนี่แหละ เพิ่นซื้อให้ก็ได้กินเบิดครอบครัว โอ้ แซ่บพี่น้อง ตอนนี้ก็ประมาณ 9 โมงเช้าเด้อ ได้กินข้าว เพื่อเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ ไปส่งเครื่องอันแม่สาวอ้นกา เฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่มาพอดีอยู่ได้กิน บ่วงเสร็จเลย แซ่บไหม น้ำลวกมันนัวๆ แซ่บบ่ โอ้ เก่ง
ป้อ
เมื่อกี้นี้หันน้องต้อยขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ กล้องน้องต้อยตก ขากล้องบ่ดีพี่น้องเอ้ย หลุดลงมากะสิแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยเด้อพี่น้องเด้อ น้องต้อยขอโทษขออภัยเด้อ อันแนวอันขากล้องน้องต้อยไปซื้อใหม่ก็ยังบ่ดีอยู่พี่น้องเอ้ย เป็นหยังวะเนี่ย เปิดชื่อได้พี่น้องเบิ่ง มาเด้อ FC ทั้งใกล้ทั้งไกลเด้อจ้า กินข้าวเช้ากับน้องต้อยเด้อจ้า แซ่บ
นอนแล้วกินข้าวแล้ว
กินแล้ว กินแล้ว เอาชิ้นห่อนะแซ่บ คุยใจเพื่อ แซ่บเนาะ เอ้ย เพิ่นนั่งกินข้าวนำ เพิ่นก็ออกแล้วเด้อ เพิ่นอันนั้น ลูกเพิ่นไห้ บ่อยู่ไห้ ก็เลยออก
นอน
โควิดไห้ เลยเอาไปไกวอู่นอน โอ้ย ตัวนี้ยังเป็นโตอยู่เด้อพี่น้องเด้อ โตแก่มัน เสียงกิ๊บก๊อบ ก๊อบเพิ่นก็บ่อยู่ได้ เฮือนเพิ่นมาอยู่พี้พี่น้องเอ้ย หลายคน เด็กน้อยหั่นเพิ่นมักอยู่แบบหลายคน อยู่นำแม่เฒ่า แต่ละมื้อกะเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่กะ ซี้นกะลวกเป็นน้ำตกเลยพี่น้อง แซ่บ ผักหอม ครับ ตอนเฮ็ดไปถ่ายพี่น้องเบิ่ง ว่าพาเฮ็ดดักเข้า แซ่บเนาะ ต่อ อาหารน้องต้อยมักเลยพี่น้องนี่ตัวต่อนะ ต้อยมักกิน มันแพง เพิ่นไล่หันขีดหนึ่ง 40 บาทเนาะ เขาขาย บ่ แพงกว่าฮอดซี้นงัวซี้นควายเด้พี่น้อง ต่อ ยังมันหายากเนาะ กินมัน อยากกินซุปเราอยาก คืออยาก คือแซ่บ เรากิน ได้กินแล้วมื้อนี้ กินชมใจแล้ว ได้กินก็ย้อนแม่มี่ซื้อให้กินเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆ ตัวต่อ ตามแต่คนมักเด้อ บางคนก็บ่มัก ย้าน เป็นคือวงน่ะ แล้วก็มัก มันจะออกมันๆ หอมๆ บางคนบ่มักก็สิคิว น้องต้อยมันมักกินแมงไม้นะ ทอดตั๊กแตนบ่ ทอดจิหล่อ แมง ตัวหั้นตัวนี้มักประเภทแมงไม้ มักกิน มักบ่คือกันเด้อพี่น้อง แซ่บเลย ต่อ ตัวมันใหญ่ แซ่บ ทางลุ่ม ทางลุ่ม ตัวใหญ่มันมีไล่อยู่เลยพี่น้องเอ้ย ที่ว่าได้กินไปกินมาปากตูนเนาะพี่น้องเนาะ ตูนยังว่าต่อต่อ ตายยังถึงพิษมันอยู่ แซ่บ คลิปนี้น้องต้อยก็อิ่มแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม น้องต้อยคำม่วนเด้อจ้า ขอบคุณ FC ทุกคนทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เด้อจ้า น้องต้อยกะ ขอบคุณเด้อจ้า คลิปนี้น้องต้อยกล่าวคำว่าสบายดี พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า
สบายดีนะ